ใส่ตุ่มคือเก่าครับมื้อนี้ เนี่ยปลาสดครับได้ปลากระเดือดครับ เบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ บรรยากาศรอบๆหนองครับ มื้อนี้ครับผมเมืองครับ อืมแบบเป็นตะเถือครับพี่น้อง บรรยากาศหนองครับ เบิ่งครับเบิ่งหลังนี่นะ ผมเอานี่นะครับขอบหนองเลย เลี้ยงแล้วมาดุนน้ำกันครับ คัดไว้ นี่นะครับ มาแน่นอนครับนี่ กาดหนองเบื้องหลังที่สองครับ หลังที่สองผมเอานี่นะเป็นเปลี่ยนนี่ด้วย นี่ครับ หลังที่สอง เปลี่ยนเลยครับ เออเป็นเปลี่ยน บรรยากาศหนองเฮาครับ หลังที่สามผมเอานี่นะครับผม เนื้อปลากระเดือดครับ ผลเมืองวิวน้องเฮา <coughs> ขัดเข้าไป ไปต่อหลังต่อไปครับผม นี่ครับ หลังต่อมาเลือก ไต่ห่มตะกบนี่ครับ ครับผม บรรยากาศเป็นตะถือเกี่ยว นี่ครับบรรยากาศน้อง หลังที่สี่เรื่องนี้นะครับ เนื้อปลาสดคือเก่า นะครับ ข้างปุ่นก็เป็นตะถือคือกัน เมือดเนี่ยนะครับพี่น้อง มาทั้งนี่ เมืองมึงเจียนี่แหละครับ เจียน้ำขอนเนี่ย สีร่วงสองหลังครับอยู่นี่ครับผม เอาเดี๋ยวลองมึงกันครับ ใส่สองหลังครับเจียเนี่ย หลังแรกครับ หลังที่สองครับ บรรยากาศน้ำขอน ครับน้ำขอนสะครับเจียนี่ครับผม เดี๋ยวมาเลี้ยงมาหลุนน้ำกัน ชิมันบ่ครับผมไปแล้วครับ